ป๊าวันนี้ทำอะไรดีอ่ะ
วันนี้เหรอ ป๊าว่าจะทำอันนี้เค้กแคนเบอรี่ผสมลูกเกดนะมันเป็นเค้กผลไม้ชนิดหนึ่งแต่ป๊าสงสัยมันว่าไอ้สูตรเนี่ยถ้าเราตีให้เนยขึ้นแล้วเราไม่ใส่ผงฟูได้ไหมป๊าจะลองดูไม่ใส่ผงฟูดูที่มันฟูไหมในเมื่อเราตีเนยให้ขึ้นฟูแล้วป๊าไม่ใส่ผงฟูเลยจะเอาเป็นเค้กไร้สารเลยเป็นเป็นสูตรโบราณไปเลยไร้สารไม่ใส่ผงฟูไม่ใส่อะไรทั้งสิ้นใส่มีแต่แป้งไข่เนยน้ำตาลแค่นี้เองแล้วก็ผลไม้ลองดูไหมแต่ป๊าป๊าว่ามันสำเร็จนะ
อ่ะ
ป๊าว่ามันสำเร็จ
อันทำเลยไหม
โอเคเดี๋ยวทำเลย
ไป
ดูนะวัตถุดิบเรานะมีเนยสดน้ำตาลเดี๋ยวเอาเนยสดกับน้ำตาลตีให้ขึ้นแล้วเราก็มีแป้งแป้งเค้กนะแล้วก็มีแคนเบอรี่แล้วก็มีไข่นะเดี๋ยวบอกก่อนแคนเบอรี่เราต้องไปหมักก่อนนะเพราะเราซื้อมามันแห้งๆวิธีหมักลูกเกดจำได้ไหม
อ๋อหมักแบบเดียวกันเลย
เอาป๊าทวนให้ดูป๊าทวนให้เอ่อเราใช้น้ำตาลห้า ห้าสิบกรัมนะแล้วน้ำหนึ่งร้อยกรัมต้มแล้วเดือดเราทิ้งไว้ให้เย็นเย็นเสร็จใส่แคนเบอรี่หรือเรซินก็ได้แล้วแต่เราจะใส่ลูกเกดก็ได้แคนเบอรี่ก็ได้ใส่ลงไปแล้วก็คลุกใช้ใช้ลูกเกดกับแคนเบอรี่ผลไม้ห้าร้อยกรัมแล้วก็คลุกแล้วมันจะเก็บได้เป็นเดือนๆไม่ต้องแช่เย็นด้วยเนี่ยป๊าหมักไว้เรียบร้อยแล้วแต่เยอะนะวันนี้ป๊าทำพิมพ์เดียวเองเอาวันนี้เราเอาเนยตีกับ น้ำตาลก่อนไปไปตีก่อน เดี๋ยวค่อยมาร่อนน้ำตาลไอ้ร่อนร่อนแป้งทีหลังดูนะวันนี้เราตีเนยน้อยนะแค่สองร้อยกรัมเองเราใช้ตัวตะกร้อตีนะเพราะถ้าถ้าเราตีเป็นกิโลเราถึงจะใช้ใช้ใบพายตี ทีนี้ป๊าเคยบอก เอฟ ซี ไว้หลายหนแล้วถ้าเราจะตีเนยให้มันขึ้นเนยมันจะขึ้นมันจะอาศัยอะไร
ความเย็น
ความเย็นนะถ้าใครทำอยู่ไม่ได้ทำในห้องแอร์ก็เอาผ้าขนหนูชุบน้ำแล้วก็ไปแช่ตู้ฟรีซไว้แล้วมาโปะมันให้มันเย็นๆแล้วเวลาเราตีเนยเย็นไม่ใช่เลยเนยอุณหภูมิห้องนะเนยเย็นเมื่อเนยเย็นแล้วเราต้องตีได้แค่เกียร์ปานกลางเท่านั้นจำไว้มันมีสองปัจจัยที่ทำให้เนยฟูเนยฟูก็ต่อเมื่อตีเกียร์ปานกลางแล้วก็เนยเย็นวันนี้เราจะตีเนยให้มันฟูแล้วเค้กเราวันนี้ไม่ใส่ผงฟูไร้สารมีแค่เนยน้ำตาลแป้งแล้วก็ไข่โอเคนะตีแล้วนะป๊าจะตีแล้วนะเดี๋ยวเราตีเบอร์หนึ่งก่อนเดี๋ยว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 น้ำตาลมากระเด็น
เลย
อย่าลืมนะป๊าสอนอยู่เรื่อยๆนะเวลาเราตีขนมพยายามยกหม้อนะเพราะเราเราทำแค่โชว์เองเข้าใจไหมไม่ได้ทำขายถ้าทำขายป๊าจะทำเป็นกิโลดังนั้นป๊าจะไม่ค่อยได้ยกหม้อแต่ถ้าเราทำทำอันนี้เพื่อเพื่อโชว์ให้ดูมันน้อยใช่ไหมเราจำเป็นต้องยกหม้อขึ้นมาเพื่อให้มันตีถึงก้นนะอันนี้ป๊าจะยกหม้อขึ้นมาเห็นไหมอ่ะตอนนี้มันไม่มีน้ำตาลกระเด็นแล้วป๊าตีเบอร์สองแล้ว
อ่า
ก็เกียร์ปานกลางนะจำไว้นะ ตีเกียร์ปานกลางเนาะ เดี๋ยววันนี้จะทำแบบไร้สาร ไร้ผงฟูแต่ป๊าป๊าว่ามันไม่เสียมันขึ้นแน่นอน
ถ้าป๊าตีเยอะๆเนี่ยป๊าป๊าไม่ยกหม้อมันก็ขึ้นเหมือนกันอ่ะ
มันอ่ามันก็ขึ้นแต่เพราะว่าเพราะว่าตัวตะกร้อมันไอตัวตัวใบพายมันถึงก้นหม้อ เข้าใจไหมอันนี้มันไม่ถึงเวลาเราทำน้อยๆต้องยกไม่ว่าขนมอะไรก็ต้องยกหมดแหละยกขึ้นมาเนี่ยเนี่ยแล้วอย่างนี้มันไม่โดนตีแล้วเห็นไหมทำไง
คุย
ต้องคุยให้เนยมันออกมาออกมาหน่อยนึงให้มันติดอยู่อย่างนี้มันก็ไม่ไม่โดนตีตลอดแหละคุยให้มันออกมาหน่อยนึงแล้วค่อยตีใหม่ คุณเห็นความเปลี่ยนแปลงไหม
เนี่ยมันเริ่มขาวๆแล้ว
มันมันขาวข้างในเห็นไหม
ใช่
นี่แหละแสดงว่ามันขึ้นแล้วเห็นไหม จำไว้เนยเวลามันขึ้นมันจะขาวๆเห็นไหม
ใช่
แต่มันยังขึ้นไม่ทั่วกันเพราะว่าขอบขอบหม้อมันตีไม่ถึงเห็นไหมเราจำเป็นต้องช่วยมันคุยนะนะเดี๋ยวป๊าจะหยุดเครื่องคุยแล้วนะแล้วเดี๋ยวตีใหม่ให้มันขึ้นขาวทั่วกันแล้วเราค่อยค่อยไปผสมอ่ะปิดก่อนนะโอเค เราก็คุยมันออกมา ตอนนี้น้ำตาลมันยังไม่ละลายหรอกเพราะว่ามันยังไม่มีส่วนผสมที่มันเป็นน้ำใส่เข้าไปเลยถ้ามันจะละลายมันก็ละลายช้าเดี๋ยวมันจะละลายก็ต่อเมื่อเราเราใส่ไข่ลงไปอ่ะ ต้องคอยยกหม้อนะ เนี่ยเดี๋ยวมันจะขึ้นมาเรื่อยๆนะ เอาบอก เอฟ ซี นะเครื่องตัวนี้ตีไข่ขึ้นดีที่สุดแล้วมันในบรรดาเครื่องทั้งหมดแล้วก็เป็นหม้อเจ็ดลิตรด้วยตีไข่ได้เยอะแถมราคาถูกกว่ายี่ห้อดังๆสามเท่าตีเค้กดีกว่ายี่ห้อดังๆซะด้วยถ้าใครจะสั่งก็สั่งป๊ามาเลยไลน์ไลน์ไลน์มาหาป๊า ราคาถูก เห็นไหมมันเริ่มขึ้นแล้วเห็นไหมขาวๆแล้วเห็นไหม นะอ่าใครมาดูถึงตอนนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะแล้วก็กด subscribe ให้ด้วยคนจะได้ดูป๊ากันเยอะๆแล้วใครกด subscribe เสร็จแล้วช่วยกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป๊าออกดูให้ทุกคลิปเลยสนุก
<laughs>
โดยเฉพาะอะไรรู้ไหม
อะไรอ่ะ
คนชอบมากเลยที่ป๊าไลฟ์สดอ่ะไปดูให้จบสองชั่วโมงกว่าสนุกป๊ายังดูห้าเที่ยวเลย
<laughs>
ดูให้ทุกคนเนี่ยมันเริ่มขึ้นเลยเห็นไหมมันขาวแล้วเห็นไหม
โอ้ขาวโบ๊ะเลย
จะขาวขึ้นเรื่อยๆอ่าสูตรนี้ป๊าลองทำดูโดยไม่ใส่ผงฟูเข้าใจไหมเพื่อทดลองดูว่าถ้าเกิดป๊าตีเนยให้มันขึ้นดีแล้ว ถ้าไม่มีผงฟูเค้กมันจะขึ้นไหมแต่ป๊าป๊าว่ามันขึ้นถ้ามันขึ้นมันจะเป็นเค้กที่ไร้ผงฟูแล้วก็ไร้สารนะเอาไปทำกัน
อืมวัตถุดิบมีอะไรบ้างนะ
ก็มีอันนี้อันนี้เนยเนยสดกับน้ำตาลแล้วก็เดี๋ยวมีไข่ใส่ลงไปตอนที่ตอนที่เนยกับน้ำตาลมันขึ้นแล้วเนยมันขึ้นแล้วเราเราค่อยใส่น้ำใส่ไข่นะถ้าเนยไม่ขึ้นอย่าใส่ไข่นะถ้าเนยไม่ขึ้นแล้วเราใส่ไข่ก็คือจบตอนนั้นเลยต้องตีให้เนยขึ้นก่อนแล้วทีนี้ถ้าเนยมันขึ้นแล้วเค้กอันนี้จะไม่เสียแล้วป๊าป๊าว่านะถึงแม้มันไม่มีผงฟูมันก็ไม่เสียเดี๋ยวมันฟูเวลาเราอบมันต้องขึ้นฟูแน่นอนป๊ามั่นใจทีนี้ป๊าอาศัยว่าให้เนยมันขึ้นเดี๋ยวป๊าคุยอีกเนี่ยมันขาวเห็นไหมมันขาวจะทั่วกันแล้วเห็นไหม
โอ้ขาวไป
อ่ะป๊าหยุดนะเดี๋ยวป๊าคุยอีกทีหนึ่งนะเห็นไหมขาวหมดแล้ว ได้ยินแขกๆไหม
โอ้ได้ยิน
แสดงว่าน้ำตาลมันยังไม่ละลายเลยเนี่ย เดี๋ยวเราจะใส่ไข่ลงไปปุ๊บน้ำตาลมันก็จะละลายแล้วส่วนใหญ่แล้วเวลาเวลาทำงานแล้วป๊าจะคิดไปเรื่อยๆถ้าป๊าคิดไปเรื่อยๆมันจะเป็นอย่างที่ป๊าคิดนี่แหละแล้วโอกาสที่เค้กมันเสียมันก็จะน้อยลงอ่าป๊าตีต่อนะ อ่าเดี๋ยวทวนให้ให้ฟังเนยมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อตีเกียร์ปานกลางนะเนยจะขึ้นก็ต่อเมื่อตีเกียร์ปานกลางแล้วมันจะอาศัยความเย็น ถ้าใครไม่ได้ทำในห้องแอร์หรือห้องไม่เย็นเอาผ้าขนหนูนี่แหละชุบน้ำให้มันมาแล้วก็แช่ตู้แข็งมาโปะหม้อไว้เดี๋ยวมันขึ้นเองแล้วป๊าเชื่อว่าถ้าเนยมันขึ้นนะเราไม่ต้องใส่ผงฟูมันก็ฟูป๊าเชื่อว่าอย่างนั้น พูดดูว่ามันเนยมันขึ้นสวยไหม
โอ้ขึ้นแล้วเนี่ยสวยมาก
เป็นสีครีมแล้วเห็นไหมฝรั่งเขาสอนมาว่าให้ตีจนเป็นครีมก็คือมันจะขึ้นมาเป็นครีมแล้วก็สีมันจะเป็นครีมถ้าถึงตอนนี้เราคิดว่ามันขึ้นพอแล้วอ้าวปุ้นใส่ไข่ให้ป๊า ทีละทีละลูกเขาเรียกค่อยๆใส่ไข่เอาพอลงไปลูกหนึ่งเอาลงไปสองเลย
โอ้
ไม่เป็นไรแล้วก็ตีนานหน่อยถ้ามันแตกมันนะมันแตกมันเป็นเป็นไอ้นี่นะเราตีต่อไปเดี๋ยวมันก็จะหายไม่เป็นไร
เออปลาแล้วถ้าเราแบบเราใส่ไปเยอะอะเราต้อง
อย่าตกใจนะ ก็ต้องตีนานขึ้นไง
แต่ถ้าแบบเผลอใส่ไปเยอะอย่างเงี้ยแล้วเรารอมันตีนานเนี่ย
เราต้องตีนานขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะเข้าเนื้อกัน
อ๋อแต่แต่ถ้าตีขนมมันก็ไม่เสียใช่ไหมถ้าเราใส่ไปเยอะ
ทำไมมันไม่เสียป๊าบอกเลย
อ๋อเนยมันขึ้นแล้ว
เออใช่ใช่
อ๋อแต่อันนี้ป๊าอยาก
ถ้าเนยมันขึ้นแล้วมันก็ไม่เสีย
แต่อันนี้ป๊าค่อยๆใส่เพราะว่าป๊าอยากให้มันตีเร็วขึ้นอ่ะ
ใช่มันจะได้มันจะได้ละลายไงเดี๋ยวตอนนี้ไข่ลงไปแล้วน้ำตาลมันจะละลายแล้วล่ะเอาใส่ไข่อีก มันเข้ากันแล้วเห็นไหมเป็นเนื้อเดียวกันแล้วเห็นไหม อ่ะพอก่อนก็ได้หรือใส่หมดเลยตามใจใส่ไปหมดเลยเพราะเนยมันขึ้นแล้วป๊าว่ามันไม่เสียแล้วล่ะ เดี๋ยวเราต้องคุยอีกทีนึงนะเพื่อให้น้ำตาลที่มันติดอยู่ข้างหม้อออกมาให้หมด ไม่งั้นเดี๋ยวเค้กเรามันจะเป็นเม็ดสีขาวๆ มันเกิดจากน้ำตาลไม่ละลายใครทำเค้กแล้วเค้กเป็นขาวๆขาวๆขาวๆเป็นจุดๆๆๆแสดงว่าน้ำตาลไม่ละลายจำไว้แล้วก็เวลาทำขนมมันคิดคิดก่อนที่มันจะเกิดแล้วเราจะทำเค้กไม่เสียอ่าป๊าจะคุยทีนึงแล้วเนี่ยมันมีน้ำเห็นไหมน้ำตาลมันยังติดอยู่ข้างหม้อเลยมันยังดังแขกๆอยู่เลย เดี๋ยวให้น้ำตาลมันออกมามันจะได้โดนตีนทีนี้มันละลายแล้วล่ะเพราะมันมีไข่แหละ เอฟ ซี ป๊าไม่โกหกนะป๊าไม่ใส่ผงฟูนะป๊าจะลองดูว่ามันใช้ได้ไหมแต่มั่น มั่นใจว่ามันใช้ได้ ไร้สารไร้ผงฟู วิธีนี้คือวิธีตีเค้กแบบโบราณเลย โบราณเขาตีแบบนี้แหละ สวยยัง
โอ้สวยแล้ว
เนียนสวยแล้วเห็นไหมมันขึ้นฟูไหมพอแล้วนะ
อ่า
พอแล้ว ไม่มีดังแขกๆแล้วเพราะน้ำตาลมันละลายแล้วล่ะ อ่ะดูนะอ่ะอ่ะเราเอาแคนเบอรี่ใส่ลงไปจะใส่แคนเบอรี่ก่อนหรือจะใส่แป้งก่อนก็ได้นะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้อะไรก่อนก็ได้แล้วคลุกให้มันเข้ากันแล้วกันอ่ะแล้วเราก็เอาแป้งใส่ลงมาในนี้
วันนี้ร่อนแป้ง
วันนี้ต้องร่อนมันจะได้มันจะได้แตกตัวเร็วๆ หมดเกลี้ยงดูนะวิธีคลุกของป๊านี่คลุกไปหมุนไปเห็นไหมไม่ว่าคลุกอะไรป๊าป๊าก็จะคลุกไปหมุนไปวันนี้เราทดลองดูไม่ใส่ผงฟูว่ามันจะขึ้นไหมแต่ป๊าป๊าฟันธงเลยว่ามันขึ้น แคนเบอรี่ เอ่อทุกคนดูป๊าแล้วจำไว้นะอย่าเอาลูกเกดไปต้มน้ำนะป๊าบอกสูตรให้แล้วนะว่าทำยังไง ทำอย่างนี้แล้วเก็บได้เป็นเดือนไม่ต้องแช่ตู้เย็นด้วยไว้ข้างนอกนี่แหละ ถ้าใครอยากจะให้หอมก็ใส่เหล้าเขาเรียกเหล้าอะไร
เย็บ
ไม่ใช่เหล้าลำ
เราอะไร เราลำ
ใส่เหล้าลำลงไปสวยอย่างนี้
โอ้สวยเลย
เดี๋ยวรูดนี่ก่อนเดี๋ยวเผื่อมันมีแป้งติดอยู่ตามนี้
ไม่รู้เดี๋ยวเค้กมันตายไหม
อาจจะเป็นไต
เราป้องกันไว้ก่อน
ป้องกันไว้ก่อนแล้วก็มาคลุกอีกทีนึง เห็นไหมเนื้อสวยไหม
อืม
นี่แหละเราตีให้เนยมันขึ้นแล้ว อ้าวเดี๋ยวป๊าไปล้างมือก่อนนะนี่คลุกเสร็จแล้วนะ พอแล้วนะป๊าไปล้างมือก่อน เดี๋ยวป๊าทาพิมพ์ให้ดูเอ่อพิมพ์ประเภทนี้นะเขาเรียกว่าพิมพ์กระป๋อง พิมพ์กระป๋องนี่นะเวลาเราจะใส่เค้กประเภทเนี้ยเราต้องเคาะแป้งนะจำไว้มาตรฐานไม่ว่าโรงแรมไหนก็เขาก็จะเคาะแป้งเหมือนกันหมดนะใครจะกุกระดาษก็ตามใจแต่โรงแรมเขาไม่เคยกุกระดาษหรอกเขาก็ใช้เคาะเอาป๊าใช้เนยขาวผสมน้ำมันนะมันจะได้นิ่มๆเวลาทามันจะได้นวลๆสวยๆดูนะสวยไหมเห็นไหมเลย ทีนี้ป๊าจะเคาะแป้งแล้วนะดูนะป๊าเอาแป้งใส่นะใส่ไปช้อนเดียวก็พอแล้วก็เคาะมัน หน้ามันก็จะนวลนะเดี๋ยวเวลาเราเราออกจากพิมพ์มันจะหล่นปุ๊บลงมาเลย เรามาทดลองกันว่าไม่ใส่ผงฟูมันจะฟูไหม แต่ป๊าฟันธงว่ามันฟู
นี่ป๊าคิดได้แล้วก็ลองทำดู
ใช่ใช่ครับ เวลาป๊าทำจริงๆป๊าก็ใส่ผงฟูนะแต่ก่อนนะ
ว่ารู้ว่าจะจะออกมาเป็นยังไง
แต่ป๊าว่าไม่ใส่ผงฟูก็ไม่เป็นไรเหมือนยำโลอ่ะยำโลโรงเรียนเราไม่มีผงฟูนะ ยำโลโรงเรียนเราไม่ได้ใส่ผงฟูเพราะใส่ไปมันก็ฟูไม่ใส่มันก็ฟูไม่รู้จะใส่ไปทำไมปุ้มสังเกตดูนะมันอยู่มันอยู่ที่พิมพ์ประมาณนี้นะ แล้วแล้วเดี๋ยวดูซิมันเต็มพิมพ์ไหม ถ้ามันขึ้นมาเต็มพิมพ์แสดงว่ามันฟูเข้าใจยัง ถ้ามันขึ้นมาเต็มพิมพ์แสดงว่ามันฟู อ้าวป๊าพอแล้วอ่ะไปล้างมือก่อนนะล้างมือก่อน อ่ะไปละไปอบละดูนะมันยังไม่เต็มพิมพ์นะถ้าเดี๋ยวมันสูงขึ้นมาเต็มพิมพ์แสดงว่ามันฟูนะโอเคที่เราใส่สามในสี่พิมพ์นะโอเคไป อบแล้วนะอบไฟร้อยสี่สิบบนล่างไม่รองถาด วันนี้เราอบเตาล่างนะข้างบนมีขอบอ่ะเข้าไปเลยขวางเลยโอเคเดี๋ยวจะขึ้นมาเต็มพิมพ์นะ เยี่ยม อ่ะมาดู
โอ้โห ปลามันลนไหมเนี่ย
สสรุปแล้วมันขึ้นไหมไม่ใส่ผงฟูมันขึ้นไหม
ขึ้น ขึ้นดิ
อ่ะป๊าบอกแล้วใช้ได้เห็นไหม
อืม
ใช้ได้นี่ขึ้นมานี่แล้วแล้วมันเด้งๆนะหน้ามันเด้งๆนะแล้วเอ่อจะบอกให้ว่าสีมันกำลังดีเห็นไหมสีมันกำลังสวยแล้วมันก็สุกแล้วแสดงว่าเราอบไฟกำลังดีอ่าอ้าวจะเคาะออกจากพิมพ์แล้วนะเห็นไหม
โอ้
เห็นไหมผลไม้ เดี๋ยวเราก็ใส่ถาดนะ โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องยก
ยกเลยโอ้ยร้อนแล้วเนี่ย
ร้อนเหมือนกัน
โอ้ป๊าพอมันเป็นเค้กอย่างเงี้ยเราจะได้กินกันวันไหนด้วย
ป๊าบอกให้เค้กผลไม้ประเภทเนี่ยนะฝรั่งบางคนเก็บไว้ปีหนึ่งแช่แข็งเก็บไว้ปีหนึ่งแต่ถ้าป๊าขายนะป๊าจะแช่แข็งไว้หนึ่งเดือนแล้วป๊าถึงจะเอามาขายวันวันนี้เราตัดไม่ได้เพราะถ้าปัดตัดแล้วมันจะยุ่ยผลไม้มันจะยุ่ย
อ๋อ
ต้องแช่จนผลไม้ฉ่ำนะ อีกเดือนหนึ่งค่อยมาตัดก็ได้เดี๋ยวไปแช่แข็งไว้ก่อน
อีกเดือน อีกเดือนหนึ่งเข้าไปชิม
โอเค
โอเค
อีกเดือนหนึ่งค่อยมาชิม